ตอนนี้ก็สินำย่างนำก้นโชกุนครับ <laughs> ไปค่ะ ย่างนำก้นโชกุนไปเบิ่งกล้วย ไปหาเบิ่งกล้วยแก่ ออกมาอาทิตย์ละเทื่ออาจสิมีการเสีย มีการหายเกิดขึ้น อันนี้ยังไม่แก่ ตัวนี้ยังบ่แก่ ไป ย่างไปเบิ่งคันสระ มื้อนี้แดดแฮง ตัดหญ้าให้งัวแล้วก็เลาะเบิ่งกล้วย นี่เพิ่งตัดปลีไปหว่างหั้นนี่ ตัดหัวปลีไป ตัวนี้น่าสิสุกทันออกพรรษาอยู่เนาะ เครือนี่น่าจะสุกทันออกพรรษา คันสระก็สิปลูกกล้วย ปลูกอ้อย แล้วก็มีตะไคร้ ใส่ต้มใส่แกงค่ะ นานๆ ทีออกมาก็สิฮกแหน่จักหน่อยเนาะ ทางย่าง บ่ฮกจักหน่อยละฮกเติบ ย่างไปนำ ถางไปนำ ปลูกมันไว้นะคะ หม่องนี้จะบ่งามปานใดเนาะ เป็นนำปีเพิ่นบ่ ปีมันงามก็งามงาม ปีนี้ต้นเตี้ย อันนี้คือกล้วยที่ปลูกไว้คันสระเนาะ มีเครือน้อยเครือใหญ่ ปลูกไว้หลายปีแล้วค่ะ โชกุนเลาะเบิ่งดู มีอีกไหม มีหลายเครือนะจ๊ะ แต่ว่าคือสิแก่บ่ทันออกพรรษา สิมีเครือแก่ทันอยู่ ทันแน่บ่ทันแน่ บางทีออกมาก็บ่ทันนก <coughs> เบิ่งจากสภาพแล้ว ไม่มีเนาะโชกุน มีเครือนี่เป็นกล้วยหลอด ต้นบ่งาม ใบตายไปละ น่าจะติดโรค ถ้าบ่ติดโรคก็เป็นย้อนฝนตก ฝนตกนำ กล้วยสุกบ่นะโชกุน กล้วยสุกเด้นะ กล้วยสุก อ่ะ ถือกล้อง เดี๋ยวจะตัดมาให้ดูกล้วยไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ถือไว้ เด้อ ตัดยากแล้วโชกุนบ่ได้เอาผ้ามานำ ครับ ครับผม ครับ <laughs> ตามสบาย รีบครับ เล็ก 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 มันสิมาแล้ว แล้ว โอ้ย นกเจาะ กล้วย <laughs> บ่สมบูรณ์ดอก กล้วยลีบๆ ใบเพิ่นตายเบิดแล้ว ได้อยู่เครือนึง ไป ไปย่างกลับ นี่โดนนกเจาะไปแล้ว บ่ต้องเฮ็ดมัน เดี๋ยวมันหักลงมาบ่ได้กินอีกแล้วนะ <coughs> ปลูกไว้หลายปี อันนี้คืออาการขึ้นโคน การขึ้นโคนนี่มีหลายแบบนะคะ อาจจะเป็นหน่วยบ่ใหญ่ หรืออาจจะเป็นลูกบ่ดก มีบ่หลายหวี ลีบแหน่ ใบตายก่อนลูกสิแก่ก็มี นี่คืออาการกล้วยขึ้นโคน ปลูกไว้หลายปี สิเป็นอาการนี้ล่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับ อนิลบอกว่าเห็นเห็ด แล้วไปเบิ่งว่าเห็นหยัง เห็ดอีหยัง เดี๋ยวแวะตัดอ้อยก่อน ออกมาแล้ว อ้อย ได้อ้อยแล้วก็แบกอ้อยเมือเท่านั้นตั๊วเนาะโชกุน มามอเตอร์ไซค์
เฮ็ดเบื่อบ่
นี่ก็เป็นสวนหญ้านะสวนหญ้าปลูกไว้เลี้ยงงัว ทั้งเบิดนี้ก็10 ไร่โดยประมาณนะคะ เอาไว้ปลูกหญ้าให้งัว เศร้าปลูกมัน มาปลูกหญ้าให้งัวดีกว่า โซนนี้นะคะส่วนโซนทั้งเทิงก็ยังเป็นมันคือเก่า ติดถนน
จ้าน้องเห็นเห็ด
ถนนทาง ลูกรังนะถนนเกษตร
แม่จ้าน้องเห็นเห็ดเบื่อ
ครับ
น้องเห็นเห็ดเบื่อ
อ่ะสิได้เดินทางกลับแล้วเนาะทีนี้ ป้า
ตอนไหนเป็นเห็ดเบื่อกินบ่ได้